สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน พระปรีชาสามารถด้านการบินเครื่องบินลำเลียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2547 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเริ่มฝึกการบินเครื่องบินลำเลียง เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญนำไปสู่การบินเครื่องบินพาณิชย์ ทรงฝึกบินด้วยเทคนิคและสถานการณ์จำลองแบบต่างๆ เพื่อสะสมพระประสบการณ์ด้านการบิน โดยทรงใช้เวลาเพียง2 ปี ก็ทรงสามารถทำการบินเครื่องบินโบอิ้ง 737-400 โดยในช่วงปีแรกทรงทำการฝึกบินเปลี่ยนแบบ หลังจากนั้นก็ทรงทำการฝึกบินอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอก ได้รับตำแหน่งนักบินที่1หรือกัปตัน ทรงได้รับใบอนุญาตครูฝึกภาคอากาศ ผู้ตรวจสอบนักบินสำหรับเครื่องบินพาณิชย์ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะเที่ยวบินพิเศษมหากุศล ทรงนำพุทธศาสนิกชน จาริกกราบพุทธสังเวชนียสถาน ณ เมืองคยา สาธารณรัฐอินเดีย และทรงนำพุทธศาสนิกชน จาริกกราบพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดป่าวิเวกธรรม จังหวัดขอนแก่น เพื่อทรงนำรายได้ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และสมทบทุนการศึกษาพระราชทาน แก่เยาวชนไทยที่เรียนดีแต่ยากจน ทรงใช้ความเชี่ยวชาญด้านอากาศยานและการบินในการพระราชทานความช่วยเหลือราษฎรอย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์เสมอมา จากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทรงทำการบินเครื่องบินพระราชพาหนะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรด้วยพระองค์เอง โดยไม่ทรงหวั่นต่อภัยอันตราย จวบจนปัจจุบัน พระองค์ยังทรงทำการบินเครื่องบินพระราชพาหนะด้วยพระองค์เองในการเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและการดูแลทุกสุขของอาณาราษฎร